เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวะตา เยปุยเยนะ สะนิปะติตา โหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอต ทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพพะ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวะตา เยปุยเยนะ สะนิปะติตา โหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสมา อุปะสะกะมิตวา ภะคะวันโต สันติเก ปัจเจกะคาถัง ภาเสยามะติ อัตถโขตาเทวตาเสยถาปิมามะ พะละวะปุริโสมัชฌิ สัมมิชิตวาพาหังปะสาเรยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภะคะวันโต ปุระโตปาตุระหังสุอัตถโขตา เทวตาภะคะวันตังภิ อภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐสุเอกมันตังทิตา โคเอกาเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคทาอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิงเทวกายาสมัคคตาอาคัตตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิเตยะอัปปราชิตตสังคติอัตถโคอัปปราเทวตา ภะคะวันโตสันติเกอิมังคทาสิอภาสิตัตตระภิกขโว สมาทหัสสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวนิตา นิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติ ปันทิตาติอัตถโคอัปปราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคทาอภาสิ เชตวาลีลังเชตวาปลีคัง อินทคีลัง โอหะจมาเนชา เตจรันติสัทธาวิมลาจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอัตถโคอัปปราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคทาอภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิ สันติอปราภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปริปูเรสันติเต สันตีติ อัตถโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภควเว ทัสสสุ โลกธาสุ เทวตา สนิปติตา โหนตุ อัฏฐัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ เยปิ เต ภิกขเว อะเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทโธ เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมะเยวะ เทวตา สนิปติตา อะเหสุง เสยะธาปิ มหัง เอตระริหิ เยปิ เต ภิกขเว สวิสันติ อนาตระมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทโธ เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมะเยวะ เทวตานาสันนิปติตา ภวิสันติ เยยะธาปิ มหัง เอตระหิ อาจิคิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสามิ เทวกายา เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ สุ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกโรธะ ภาสิสมิติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภควันโต ปัจจัง โสสุง ภควา เอตถะโวจะ สิโลกมนุสกัสสมิ ยะถาภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขภรัง ปหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวลัลลินา โลมหังสาภิสัมพุโน โอตะ โอทาตมานะสา สุทธาวิปัสสนมะ นาวิลาภุยโย ปัจจสเตยันตวาวเน กปิลวัฏเวตโท อาตมัญญิยา อาตมัญญิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตังเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะอัตตมรกุง สุตตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอัน อะมะนุสานัน สนทัสนัง อัปเปเกสัตตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังอเอเกสหัสนัง อมนุสสามนัทสุง เอเปเกนันตมันทขุงทิสาสัพพังพุทธาอหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะวิวคิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสรเนรเตเทวกายะอภิกันตัง เตวิชานทะ ภิกขโวเยโวหังกิติยสมิขิราหิอนุ บุพโส สตสหัสสาวะยักขาภุมมา กปิลวัฏวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สามิตังวรัง ชะสหัสสะ ชะสหัสสาเหวตา ยักขานานาตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สามิตังวรัง อิเจเตโสลสะสหัสสายักขานานาตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สามิตังวรัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานาตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สามิตังวรัง Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchime ca virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāsayā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu กสุง พุทธัง ชิตาวะระ วชิระหัตเถนะ สมุทธัง อสุรา สิตาภควะ ภาตโร วาส วาสเวเสเต อิทิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาอภิสมาอสุรา ธานเวสทาป เวปจิตติสุจิตติจปาราโรจปาราโทมะมุจีสหัสสตัญจะพิลิปุตตานังสัพเพเวโรจมามกาสนิหิตวาภลิงเสนังลาหุภัทธ ปุมาคมะคมุง สมโยธานิทันภัททันเต ภิกขุนังสามิตังวรัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยทัคขมุงวรุณา วารุณาเทโวโสโมจายะสสาสหัสเมตตากรุณายิกาอาโคเวนา ยะสัสสิโนทัสเสเตทัสสกากายาสเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง เวทูจะเวทาสหลีจะอัสมาจะทูเวยมาจันทโสปุนิสาเทวาจันทมาคู ปุรักขะปุรักขิตาสุริยสุปนาสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมัทพละหกา วสุนางวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโถทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกูกามุงภิกุนังสามิตังวรัง อัฏฐาคูสหภูเทวชลมัคคิริขาวิ ริวะอริยทกาจโรชาจะอุมาบุภา สิภาสิโนวรุณาสหัทธรรมาจะอุ จุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคู วาสเวสิโนเททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรังสมานาสมหาสมานามานุสามานุสสุตตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรักขามหาปรักขาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสพเพมานัตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง สุกาการุมหาอรุณาหา อรุณาอาคูเวขนาสาสหโอตปะคายานา ปะคยาหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสมาตสทามัตตา หารคชามิสกาจายสัสสิโน ธนะยังอาคาปชุโนโยสิทาภวิ วัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง เขมิยาสุ ตุสิตายามากันทกาจะยะสัสสิโนลัมพิตกา ลามะเสถาโชนิมา โชนินามาจะอสวานิมมาร นิมมานรติโน อาคู อัฐคู ปะระนิมมิตา ทัสเสเท ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตถวัณญิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทมานา อภิกขุกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตถวัญญิโน อิทิมันโต ชุติมันโต นะวะยะเยโน อาคัญฉุง เยจะเย สหัสสา สหปวัฏฐชาติมังคีลัง โอทะตินะมะสะวาง เทเคโครัตตะรัง นาคังจันทวัง อสิติตัง สุพรัมมาปะรัตโมโต มัตโตจะปุตตา อิทมันโต สหัสนังกุงกังกะโรสิโต จะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกาพรัมมมาทิติทะติอุปาโนชุติมันโต สิสมากายโย ยะสสิโสเทเสทะอิสราอาโคปัจจะปัจเจกวัสวัตติโนเตชัน เตสัญจมัชโตอาโคอาคาหาริโต ปริวริโต เตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเว สุพรัมมเก มารเสนาอภิกามิปัสสากันสหัส มันทิยังเอถาคันหะ ทะพันธคะ ราเคนะพันธมัตถุโอ สมันตาปริวาเรทะมะ มาโวมุจจิทะโกจินังอิติตาถะมหาเสโนกัน นหัสเสนังอปเอ อเปสยิปานินาตละมหัจจะสารังกันตวา เพระวังยถาวา วุสโกเมโขนานะยันโตวิ สวิชุโกตถาโสปจุทาวติง สังกุโทอายะ อสยะ อสยังวเสตัญจะสัพเพอภิญญายะ วิวัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถ ภิกขโวเตจะอาตปมรกุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตรา เคหิปกามุง เนสังลัม โลมัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตสังคมาพยาติตาสยัสสิโน โมทันติสหัสภูเตหิ สวาเตชนุสุตาติ